สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้อมซ่าก็เอามาบรรยากาศยามแลงมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องสิให้เบิ่งว่าสวนที่ป้อมซ่า ถ่ายอยู่นี่ป้อมซ่าสิ ทำการ เขาเอิ้นว่า เก็บรายละเอียดจ้ะ รุดดาเนาะเพราะว่าอันดอกไม้บางอย่างของป้อมซ่าสังเกตเบิ่งต้นนี้เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วป้อมซ่าก็สิทำการตัดแล้วก็ ดูแลสวนตัดส่วนที่มัน เหี่ยวออกจ้ะพี่น้องจั่งสมมุติสีขาวนี่ ได้ Dark Daisy ก็สิต้องเอาออกจ้ะเพราะว่าเขาเริ่มเหี่ยวลงแล้วดอกไม้บางอย่างเริ่มเหี่ยวเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งออกแล้วก็ตัดทรงพุ่มเขาออกแล้วเราก็เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้จ้ะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ สังเกตเบิ่งนี่เราเขาล้มต้นเขาล้มแล้วเราก็ ตัดออกเลยแล้วก็ปีหน้าเขาขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แคทมิน ต้นนี้ แคทมินป้อมซ่าก็สิต้องตัดแล้วก็ลาเวนเดอร์เดี๋ยวก็สิ ทำการตัดเพื่อให้ทรงพุ่มเขาแบบว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาดอกมันมาตากแห้งเอาไว้ถ้าเฮ็ดชาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าป้อมซ่าเอามากินกับชากุหลาบที่ป้อมซ่าตากแห้งไว้ สังเกตเบิ่งได้ผลอยู่จ้ะพี่น้องเอาชากุหลาบกับอันลาเวนเดอร์มาผสมกัน กลิ่นเขาก็สิออกมาหอมลาเวนเดอร์เทิงหอมกุหลาบจ้ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า จ้าตอนนี้ก็เริ่มมาตัดต้นแคทมิน กันเลยจ้าต้นแคทมินเริ่มดอกเขาเริ่มร่วงแล้วแล้วเราก็ตัดจนถึงเกือบโคนต้นจ้าแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้าบ่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้เราคือตัดแล้วก็เอาพวกสิ่งที่เราตัดออกจากสวนแล้วเราก็เอาไปถิ้ม ใส่หม้องอื่นเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปจ้ะเนี่ย ป้อมซ่าก็ค่อยๆเล็มออกดอกไม้บางอย่างก็ ค่อยตัดออกจ้ะพี่น้องมารับชมตอนเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวป้อมซ่าตัดก่อนแล้วก็ค่อยมารับชมตอนเรียบร้อยจ้า จ้า ดอกไม้ป้อมซ่าก็ตัดออกไป แล้วจ้า ส่วนที่ เขาหมดดอกแล้ว แล้วเขาก็สิร่วงโรยไปตามฤดูของเขา แล้วก็ยังมีดอกไม้บางอย่างที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ป้อมซ่าก็เหลือไว้ แล้วก็เราตัดบางส่วนที่ออกไป ไอ้ส่วนที่เหลือเขาก็สิได้โดนแดดโดนลมจ้า แล้วก็สิยังคงให้ดอกที่สวยงามอยู่ เราบ่ต้องเสียดายเหลือไว้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าสวนของป้อมซ่า ดอกไม้เกือบทุกอย่างสิเป็นพวก พืชล้มลุก เขาสิขึ้นมาทุกปี ถ้าเป็นของนอร์เวย์เขาสิเอิ้น Staude ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็สิว่า perennial perennial อันนี้สิขึ้นซุปีจ้า มื้อนี้อากาศค่อนข้างดีจ้ะพี่น้อง ป้อมซ่าก็เลยได้มีเวลาทำสวนเล็กๆน้อยๆจ้ะ ก็เลยแบบว่าถ่ายภาพ อันนี้ภาพมุมสูงจากระเบียงของป้อมซ่าถ่ายให้เบิ่ง ดอกไม้เขาก็ได้แดดได้ลม บางส่วนก็ตายไป บางส่วนยังอยู่ ป้อมซ่าก็มาเก็บรายละเอียดนี่แหละจ้ะพี่น้อง ป้อมซ่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละตามที่พี่น้องได้เห็นภาพ เพราะว่าก็ถ้าสวนใหญ่เราก็ต้องคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ พ้อกันคลิปหน้านะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้อมซ่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า